สวัสดีครับวันนี้ เราก็จะมาทำการ test ชุดภาคจ่ายไฟ 300 ให้กับบอร์ด IGBT บอร์ด MOSFET นี่นะครับ ตัวนี้ผมก็จากคลิปที่แล้วผมก็ ทำการติดตั้ง IRF เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับวัดสัญญาณเรียบร้อย ได้ตรงตามค่า ของมันนะครับทีนี้ก็จะมา จ่ายไฟจริงนะครับ324 24 control relay นะครับ ก็ชุด bridge เหมือนเดิมครับ จ่ายอย่างนี้ก่อนครับยังไม่ได้เอาลงตัว body นะครับ มาดูว่าถ้ามันทำงานไฟตัวนี้ต้องติดครับ คีบขา output ของไฟนะครับ โอเคครับเปิดสวิตช์ครับ นะครับติดแสดงว่าทำงานได้ครับ ที่เหลือก็ ไปดูแผงไดโอดแผงกลางกันนะครับ step ต่อไป โอเคครับอัปเดตผลงานครับผมขอบคุณที่รับชมรับติดตามนะครับผม